หากคุณกำลังมองหารถกระบะขนาดกระทัดรัดที่ไม่มีความยุ่งยากและสร้างขึ้นมาเพื่อทำงานให้เสร็จลุล่วงซูซูกิมีบางสิ่งที่เหมาะสำหรับคุณ สองพันยี่สิบห้า Suzuki Carry Pickup รถบรรทุกขนาดเล็กที่ใช้งานได้จริง เชื่อถือได้และประหยัดน้ำมันออกแบบมาสำหรับทั้งธุรกิจและบุคคลทั่วไปที่ต้องการรถขนส่งที่มีประสิทธิภาพโดยไม่ต้องใช้เงินจำนวนมาก แต่รุ่นนี้จะตอบโจทย์ได้ดีแค่ไหน มาดูกันเลย ซูซูกิยังคงรักษาความเรียบง่ายในดีไซน์ภายนอกของ Carry แต่ก็เป็นสิ่งที่เหมาะสมที่สุดสำหรับรถกระบะแบบนี้ ด้วยดีไซน์ทรงเหลี่ยมที่เน้นประโยชน์ใช้สอยสูงสุด ช่วยเพิ่มพื้นที่บรรทุกสินค้าให้มากที่สุด ขนาดตัวรถที่กระทัดรัดทำให้การขับขี่ในพื้นที่จำกัดเป็นเรื่องง่าย ด้านหน้าของรถดูสะอาดตาและใช้งานได้จริง ไฟหน้าฮาโลเจนและกระจังหน้าขนาดใหญ่ช่วยระบายความร้อนของเครื่องยนต์ คุณจะไม่พบการตกแต่งที่ฉูดฉาดหรือดีไซน์ที่ดุดันที่นี่ เพราะนี่คือรถกระบะที่ถูกออกแบบมาเพื่อการใช้งานจริง เมื่อก้าวเข้ามาภายในแนวคิดของความเรียบง่ายและการใช้งานได้จริงยังคงอยู่ แผงหน้าปัดออกแบบมาให้เข้าใจง่าย มาพร้อมกับมาดวัดที่อ่านได้อย่างชัดเจนและวัสดุพลาสติกที่แข็งแรงทนทาน เหมาะสำหรับการใช้งานหนักในรุ่นที่สูงขึ้นจะมีระบบอินโฟเทนเมนต์พื้นฐานที่รองรับการเชื่อมต่อบลูทูธและพอร์ต ยู เอส บี เพื่อความสะดวกเบาะนั่งมีความสบายกว่าที่คาดไว้สำหรับรถกระบะขนาดเล็ก รองรับการขับขี่ระยะไกลได้ดีแม้ว่าจะมีพื้นที่เก็บของไม่มาก แต่ทุกอย่างถูกจัดวางให้อยู่ในระยะที่ใช้งานได้ง่าย ทำให้เป็นพื้นที่ทำงานเคลื่อนที่ที่มีประสิทธิภาพ ใต้ฝากระโปรง สองพันยี่สิบห้า Suzuki Carry ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร สี่ สูบให้กำลังประมาณ เก้าสิบห้า แรงม้าและแรงบิด หนึ่งร้อยสามสิบห้า นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์ธรรมดา ห้า สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติ สี่ สปีด แม้ว่าแรงม้าอาจไม่ได้มากมายแต่ก็เพียงพอสำหรับการบรรทุกของได้มากถึง เก้าร้อยสี่สิบ กิโลกรัม ระบบขับเคลื่อนล้อหลังและฐานล้อที่สั้นช่วยให้การขับขี่ในพื้นที่แคบเป็นไปได้อย่างง่ายดาย เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการขนส่งในเมืองและสถานที่ก่อสร้างระบบกันสะเทือนถูกปรับจูนให้ทนทานมากกว่าความนุ่มนวล ดังนั้นหากไม่มีของบรรทุกอาจรู้สึกถึงแรงกระแทกอยู่บ้าง แต่เมื่อบรรทุกเต็มที่แล้ว Carry จะให้ความรู้สึกมั่นคงบนท้องถนน หนึ่งในจุดเด่นของ Carry คือความประหยัดน้ำมันด้วยโครงสร้างที่มีน้ำหนักเบาและเครื่องยนต์ที่มีประสิทธิภาพ ทำให้สามารถทำอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันได้ประมาณ สิบหกถึงสิบแปด กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับสภาพการขับขี่ซึ่งหมายถึงค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานที่ลดลงทำให้เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับธุรกิจที่ต้องการลดต้นทุน นอกจากนี้ยังมีค่าบำรุงรักษาต่ำและอะไหล่หาง่าย เพิ่มมูลค่าให้กับตัวรถมากขึ้นไปอีก สองพันยี่สิบห้า Suzuki Carry มีให้เลือกหลายรูปแบบรวมถึงรุ่นกระบะมาตรฐาน รุ่นพื้นเรียบและรุ่นตู้ทึบสำหรับขนส่งสินค้า ราคาของรุ่นเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ เก้าพันห้าร้อย ดอลลาร์อเมริกาหรือราว สามแสนห้าหมื่น บาท ขณะที่รุ่นที่มีฟีเจอร์เพิ่มเติม เช่นเครื่องปรับอากาศและพวงมาลัย power อาจมีราคาเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ดอลลาร์อเมริกา หรือประมาณ สี่แสนห้าหมื่น บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าสำหรับรถกระบะที่ให้ทั้งความทนทานและประหยัดค่าใช้จ่ายในการใช้งาน แล้ว สองพันยี่สิบห้า Suzuki Carry Pickup คุ้มค่าสำหรับคุณหรือไม่ ถ้าคุณกำลังมองหารถกระบะขนาดเล็กที่ทนทาน ประหยัดน้ำมันและดูแลง่ายคำตอบคือคุ้มค่าแน่นอน มันอาจไม่ได้หรูหราหรือเต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย แต่มันถูกสร้างมาเพื่อการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพและคุ้มค่า ไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของธุรกิจขนาดเล็ก ผู้จัดการกองรถหรือเพียงแค่ต้องการรถกระบะที่เชื่อถือได้ Carry ก็เป็นตัวเลือกที่ฉลาดเรียบง่ายใช้งานได้จริง และสร้างมาเพื่อความทนทาน ซูซูกิยังคงยึดมั่นในสิ่งที่สำคัญที่สุด อัญประกาศคู่